โอเค เดี๋ยวเรามาแกะ กล่องนะครับของร้านพี่ชิดพาณิชย์นะครับ มือเทียว นะฮะของพี่ชิดพาณิชย์นะครับ โอเคเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ปึ๊บ จำไม่ได้ ว่ามีอะไรบ้าง ว้าวเป็นบอนสีนะครับทุกคนนี่เขาแพ็คใส่ถุงมานะครับแพ็คใส่ถุงมา นี่เลย1ถุง เป็นหัวบอนสีนะฮะ2ถุง ไม่รู้ต้นอะไรบ้าง <laughs> 3ถุง4ถุง5ถุงนะครับทุกคนมี5ถุงหมดแล้ว นะฮะ ทีนี้เราต้องเอาน้องออกจากถุง นะครับ โอเคแล้วก็น้องออกจากถุง สวยๆทั้งนั้นเลยเขาก็ห่อตุ้มมานะครับส่งห่อตุ้มมา นี่เลยทุกคนนี่เลยนะฮะ ส่งห่อตุ้มมาก็น้องก็อบร้อนอยู่ในนี้ ก็รีบแกะออกนะครับ ก็เดี๋ยวใช้ค่อยๆตัด กรีดออกนะครับ เขาติดสกอตเทปยังไงวะ อ๋อพันไปเลย เราก็ต้องกรีดน้องออก ก็เดี๋ยวผสมดินเองนะครับใส่กระถาง จำชื่อไม่ได้ด้วย แต่ว่าพี่เขาน่าจะส่ง ชื่อมาให้แล้วเดี๋ยวเราดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ พี่ชิดพี่เขาก็ติดเก่งนะ <laughs> แกะไม่ออกเลย โอเค ต้องระวังมือด้วยนะครับ ใช้คัตเตอร์ โอ้ย จะออกไหม ต่อไปเราก็จะแกะตรงที่เขา มัดไว้อีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้เลย เขาก็ยังใช้สกอตเทปอยู่ ใช้สกอตเทปอยู่ตัด ยากจัง โอเค น่าจะได้ละ เขาห่อเป็นหัวหัวไว้นะครับสำหรับบอนสีต่างๆนะครับ ห่อด้วยไว้ด้วยกระดาษทิชชู่นะฮะ เดี๋ยวเรามาแกะชมกันดีกว่านะครับ ว้าว exactly มาก สวยงามมาก แล้วก็ห่อที่ก้านไว้อีกทีหนึ่ง <laughs> พี่ก็ห่อละเอียดเกิน โอเค เขาห่อไว้ที่ก้านอีกทีหนึ่งนะครับ เราตัด เดี๋ยวเราตัดนะฮะ โอเค ได้แล้วทุกคน โอเค นี่ถุงที่1นะครับทุกคน ว้าว exactly มาก so beautiful มากนะครับ โอเคเลย มีหน่อเล็กหน่อใหญ่ นี่นะครับ โอ้โห จำชื่อไม่ได้ <laughs> ให้ไปนึกชื่อเอง ก็คือเป็นหัวหัวที่เขา เพาะเลี้ยงไว้นะครับ เราก็เดี๋ยวไปแยก เช่นเดียวกันนะครับ นี่เลยนะครับ สวยงามมากชอบ บางต้นก็มีหน่อแล้วนะฮะ ใบสวยไหม โอ้ย สวยมากดูดิ สวยมาก ว้าว ใบบางใบก็หลุดไปแล้วนะฮะ หลุดออกมาจากต้นไหนไม่รู้ น่าจะหลุดออกมานี้นะครับ แต่นี่น่าจะหลุดจากอันนี้แหละ โอเค เรามาดูกัน นี่ก็มีหน่อเล็กหน่อใหญ่หน่อ อย่างเงี้ยเราก็เก็บไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวใส่ในกระถางดินนะครับ ที่เราจะเตรียมไว้ ว้าว นี่ครับ มีใบเต็มเลย โอเค นี่คือกระถางที่ ถุงที่1ห่อที่1นะครับ ซื้อใบก้ามปูดีกว่า